ไล่ก็ไม่มีทางไป เจ็ดนางเอกลูกรัก ภักดีช่องเจ็ด ภักดีต่อช่องเจ็ด งานไม่มีแต่ไม่ทิ้งไปไหน ไล่ก็ไม่มีทางไป เจ็ดนางเอกลูกรัก ไร้งานละครก็ไม่ท้อ อยู่ต่อเซ็นสัญญาไม่ย้ายตามเพื่อน ท่ามกลางกระแสย้ายค่ายเปลี่ยนช่อง เพื่อหาประสบการณ์และหาโอกาสที่จะได้ก้าวขึ้นเป็นซุปตาระดับประเทศ ทำให้นางเอกพระเอกหลายคนเลือกที่จะผันตัวเป็นอิสระ และก้าวไปสู่อาชีพนักแสดงอิสระอย่างเต็มตัว โดยไม่มีสังกัดช่องใดๆ แต่จะมีนางเอกหรือซุปตาของไทยสักกี่คน ที่ยังรักและภักดีต่อช่องผู้ที่ได้ให้ชื่อเสียงและปั้นพวกเธอจนกลายเป็นดาวอย่างทุกวันนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจอกับเจ็ดซุปตาช่องเจ็ดที่ยังรักและภักดีไม่ไปไหน อั้มพัชราภาชัยเชื้อ เป็นที่ทราบกันดีว่านางเอกซุปตา อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ ไม่ได้เซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ดสีมาสักพักแล้ว และเธอจะรับเล่นละครเพียงปีละหนึ่งเรื่อง และแม้ว่านางเอกซุปเปอร์สตาร์จะไม่ได้เซ็นสัญญา แต่ถูกทาบทามให้เป็นพรีเซนเตอร์ของช่อง เรียกว่าแม่อ้ำคือโลโก้ของช่องเจ็ดที่แท้ทรู มีผลงานเรื่องไหนๆ แฟนๆไม่มีพลาด ทิสาวริธิสา สำหรับทิสาวริธิสาบอกเลยว่าเธอเป็นตัวท็อปของช่อง ที่หลายคนชื่นชอบและชื่นชมในฝีมือการแสดง รวมถึงชีวิตส่วนตัวการวางตัวดี และละครของทิสาแต่ละเรื่องที่ปล่อยออกมา เรตติ้งใช่ว่าจะนอนนิ่ง เรียกว่าเป็นความหวังของช่องก็ไม่แปลกนาวทิสานาถ สำหรับนางเอกฝีมือดี นาวทิสานาถ ที่ถือเป็นนางเอกหน้าหวานหน้าไทยตัวเต็งที่หลายคนให้ความสนใจ ช่องเจ็ดขึ้นหิ้งเรื่องนางเอกลุคไทยหน้าหวานอย่างที่ผ่านมา ก็นุ่นวรนุช ยุ้ยจีรนันท์ และจุ๋ยวรัทยา ที่ในอดีตเป็นโลโก้ความไทยประดับช่อง ซึ่งสาวนาวนั้นเรียกได้ว่ามีผลงานกับวิกหมอชิตมานานแล้ว แถมแต่ละบทบาทที่ได้รับล้วนมีแต่บทระดับตำนานทั้งนั้น ซึ่งเธอก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยค่ะมุกดานรินทร์รัก ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะเธอเปรียบเป็นดาวจรัสแสงของช่องอีกคน มุกดานรินทร์รัก นางเอกสาวลุค popular ทั้งหน้าตาดี และฝีมือการแสดง ไม่ว่าเล่นละครเรื่องไหน เรื่องนั้นเรตติ้งกระฉูดตลอด ด้วยฝีมือการแสดงที่พัฒนา บวกกับหน้าตาสวยหวานเซ็กซี่ และสาวมุกดาได้ถือเป็นความหวังของช่องไปแล้วค่ะทับทิมอัญญลิน ถ้าจะให้นิยามคำสวย คม เก่ง มากความสามารถ ต้องนึกถึงนางเอกดีกรีปอโทคนนี้ ทับทิมอัญญลิน ที่ถือเป็นนางเอกฝีมือดีน่าจับตามองอีกคน ยังคงมีผลงานละครให้ได้ชมกันทุกๆปี เป็นนางเอกที่วางตัวดีอีกด้วย เปรี้ยวทัศนียา เปรี้ยวทัศนียาที่พอเปิดตัวมารับบทร้ายบ้าง บอกเลยว่านั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีงามของเธอคนนี้เลย เพราะหลังจากรับบทร้ายในบทเปียจากคมพยาบาท ทำให้สาวเปรี้ยวแจ้งเกิดและถูกจับตามองมาโดยตลอด และพอมารับบทนางเอกในเรื่องถัดมาอีก ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ เรื่องฝีมือการแสดงบอกเลยว่าไม่ยิ่งหย่อนกว่านางเอกในช่องคนไหน แคท ซอนย่า เป็นนางเอกลูกครึ่งสาวสวยที่น่าจับตามองมาก แคท ซอนย่ามีความหน้าตาสวยเก๋ มีเอกลักษณ์อินเตอร์ มีความเซ็กซี่อีกด้วย เธอคนนี้คืออดีตนักร้องกามิกาเซ่ที่ผันตัวเป็นนางเอกของช่อง เป็นนางเอกสายแฟชั่นนิสต้า มีคลาสมาก เรื่องผลงานน่าสนใจไม่ต่างจากภาพลักษณ์เธอเลยเหมือนกัน ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าทุกท่านเป็นนางเอกที่รักและภักดีต่อช่องจริงๆ เพราะแม้บางปีจะไม่มีผลงานละครของพวกเธอให้เราได้ชมกันเลย แต่ก็ยังอยู่และไม่ไปไหนจริงๆค่ะ